คันให้สมบูรณ์แบบต้องอาศัยสติกับปัญญาพี่น้อง สติกับปัญญาเนี่ยมันอยู่นำกันแต่มันพึ่งพาอาศัยกันพี่น้องใส่มาใส่มาได้ เห็นแต่แคบๆแต่ว่าตาดีเฮ้ยพี่น้อง ปัญญาเนี่ย คิดไปไกลพุ่นนะ จริงๆแล้วธรรมะมีหลายอย่างหลายข้อ อยากให้พี่น้องฟังแต่มันดีๆล่ะ แต่คิดไปแล้วมองใดก็ดีหมดพี่น้อง จบลงที่คนตาบอดกับคนขาเป๋นี่ล่ะ คนเฮาสินิพพานก็นิพพานบางนี่ล่ะที่มีพี่น้อง จากเฮากว่าที่ฮอด สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องทุกคนทุกคน วันนี้ก็ได้เวลาแห่งการฟังธรรมแล้วพี่น้อง ว่าคนตาบอดเป็นคนคิดเก่งพี่น้อง คิดเก่งสารพัด คันคิดไปทางธรรมก็คนเฮาก็คือ สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องทุกคนทุกคน วันนี้ก็ได้เวลาแห่งการฟังธรรมแล้วพี่น้อง ไปใส่มาใส่มาได้ เห็นแต่แคบๆแต่ว่าตาดีเฮ้ยพี่น้อง ปัญญาเนี่ย คิดไปไกลพุ่นนะ มาหลายแล้วพี่น้องขอจบก่อนโกงบ้านกิน โกงคดโกงต่างๆเนี่ย ก็คือปัญญาทั้งสั้นละพี่น้องแม้แต่ผลิตคิดค้นกี่ยังขึ้นมาแต่ละอย่างเนี่ย ปัญญาติพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหลังสิเว้าให้ฟังต่อเรื่องสติเนี่ยละเรื่องอันนี้ยังบ่ทันจบง่ายเด้ ยาวเติบอยู่พี่น้อง สำนีเวลาก็จะเอิ้นว่า ปัญญาเปรียบเหมือนคนตาบอด แม่พระพุทธเจ้าสิเว้ามาว่า นาทิปัญญาสมาภาแสงสว่างเสมอ เหมือนคนขาเปกับคนตาบอด คนขาเปสิไปทางใด สอนลงที่พระคำสอนของพระพุทธเจ้ารวบรวมแล้ว จบลงที่สติกับปัญญาละพี่น้อง แต่ยามเราเทื่อชีวิตเฮาบกพร่องจังสันจังสี่นั่นว่า สติมันบ่สมบูรณ์แบบพี่น้องจังสั่นเฮาจึงมาฝึกสติ นั่นก็คือคนตาบอด มันฮู้หยังบ่จริงดอกฮู้ผิดๆถูกๆโตฮู้จริงก็ฮู้โตสตินั่นล่ะมาหลายแล้วพี่น้องขอจบก่อนคอยเว้าไปเรื่อยๆเนาะว่าสิต่อจากเรื่องเมื่อวานนะยันพี่น้อง หลงทางเนาะ เฮ็ดจังได๋สิบ่ให้พี่น้องจริงๆแล้วธรรมะมีหลายอย่างหลายข้อ อยากให้พี่น้องฟังแต่มันดีๆล่ะ แต่คิดไปแล้วมองใดก็ดีหมดพี่น้อง จบลงที่คนตาบอดกับคนขาเป๋นี่ล่ะ คนเฮาสินิพพานก็นิพพานบางนี่ล่ะที่มีพี่น้อง จากเฮากว่าสิฮอดนี่สติฮู้แบบจ่อๆจังซี่ สติมันคนตาดีอยู่แต่มันคนขาเป๋ เปรียบเหมือนคนขาเป๋ แต่คนเฮา นั่นก็คือคนตาบอด มันฮู้หยังบ่จริงดอกฮู้ผิดๆถูกๆตัวฮู้จริงก็ฮู้ตัวสตินั่นล่ะ ทำนี่เลยจึงได้ฮู้แบบจ่อๆจังซี่บ่แม่นฮู้หลายเด้พี่น้อง ฮู้แบบจ่อๆจังซี่ คันเปรียบเหมือนคนก็คือคนขาเป๋ล่ะพี่น้อง เป็นหยังจังว่าคือคนขาเป๋เพราะว่าคนขาเป๋นั่นไปทำนี่เลยจึงได้ฮู้แบบจ่อๆจังซี่บ่แม่นฮู้หลายเด้พี่น้อง ฮู้แบบจ่อๆจังซี่ คันเปรียบเหมือนคนก็คือคนขับคิดไปปีสองปีข้างหน้าคิดไปหลายๆพุ่นน่ะ แต่คิดไปตามความจริงแล้วจักสิแม่นคำตามที่ที่เจ้าของคิดไว้หรือบ่ สติแน่ ระลึกฮู้แต่ฮู้แบบสั้นๆเด้ ฮู้ในขณะที่เฮ็ด ขณะที่ทำในขณะที่เว้า เหมือนคนขาเป๋กับคนตาบอด คนขาเป๋สิไปทางใดเป๋ล่ะพี่น้อง เป็นหยังจังว่าคือคนขาเป๋เพราะว่าคนขาเป๋นั่นไปโกงบ้านกิน โกงคดโกงต่างๆเนี่ย ก็คือปัญญาทั้งสั้นล่ะพี่น้องแม้แต่ผลิตคิดค้นอีหยังขึ้นมาแต่ละอย่างเนี่ย ปัญญานี่บ่แม่นง่ายเด้ ตายเกิดตายเกิดหลายภพหลายชาติอยู่ใส่มาใส่บ่ได้ เห็นแต่แคบๆแต่ว่าตาดีเฮ้ยพี่น้อง ปัญญาเนี่ย คิดไปไกลพุ่นน่ะ ใส่มาใส่บ่ได้ เห็นแต่แคบๆแต่ว่าตาดีเฮ้ยพี่น้อง ปัญญาเนี่ย คิดไปไกลพุ่นน่ะ อาศัยคนตาบอดอุ้มไป คนตาบอดที่ไปทางใดอาศัยคนขาเป๋บอกทางให้ นี่สติปัญญามันอาศัยเกื้อกูลกันจังซี่พี่น้องอาศัยคนตาบอดอุ้มไป คนตาบอดที่ไปทางใดอาศัยคนขาเป๋บอกทางให้ นี่สติปัญญามันอาศัยเกื้อกูลกันจังซี่พี่น้องจริงๆแล้วธรรมะมีหลายอย่างหลายข้อ อยากให้พี่น้องฟังแต่มันดีๆล่ะ แต่คิดไปแล้วมองใดก็ดีหมดพี่น้อง สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องทุกคนทุกคน วันนี้ก็ได้เวลาแห่งการฟังธรรมแล้วพี่น้อง สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องทุกคนทุกคน วันนี้ก็ได้เวลาแห่งการฟังธรรมแล้วพี่น้อง สอนลงที่พระคำสอนของพระพุทธเจ้ารวบรวมแล้ว จบลงที่สติกับปัญญาแล้วพี่น้อง ว่าคนตาบอดเป็นคนคิดเก่งพี่น้อง คิดเก่งสารพัด คันคิดไปทางธรรมกับคนเฒ่าก็คือ ลงทางเลยนี่ สติ แปลว่าความระลึกได้พี่น้อง ระลึกได้ในขณะที่พูดคิด เหมือนคนขาเปกับคนตาบอด คนขาเปจะไปทางใดลงทางเลยนี่ สติ แปลว่าความระลึกได้พี่น้อง ระลึกได้ในขณะที่พูดคิดอาศัยคนตาบอดอุ้มไป คนตาบอดที่ไปทางใดอาศัยคนขาเปบอกทางให้ นี่สติปัญญามันอาศัยเกื้อกูลกันจังสี่พี่น้อง นี่ระลึกได้หูแบบจ่อๆจังสี่บ่แม่นหูหลายเด้พี่น้อง หูแบบจ่อๆจังสี่ คันเปรียบมันคนก็คือคนขับ เขาจึงเปรียบว่าปัญญาเปรียบเสมือนคนตาบอด เป็นหยังก็จึงเปรียบว่าเป็นคนตาบอดจบลงที่คนตาบอดกับคนขาเป๋นี่ล่ะ คนเฮาสินิพพานก็นิพพานบางนี่ล่ะที่มีพี่น้อง จากเฮากว่าสิฮอดมาทั้งนั้นล่ะพี่น้อง แต่ยามลางเทื่อมันฮู้ไปในทางที่ดีก็มี มันฮู้ไปในทางที่ผิดก็มี เขาจะเอิ้นว่า ปัญญาเปรียบเหมือนคนตาบอด แม้พระพุทธเจ้าสิเว้ามาว่า นาทิปัญญาสมาภาแสงสว่างเสมอลงทางเลยนี่ สติ แปลว่าความระลึกได้พี่น้อง ระลึกได้ในขณะที่พูดคิดทำนี่ระลึกได้หูแบบจ่อๆจังซี่บ่แม่นหูหลายเด้พี่น้อง หูแบบจ่อๆจังซี่ คันเปรียบมันคนก็คือคนขับคันสิให้สมบูรณ์แบบต้องอาศัย สติกับปัญญาพี่น้อง สติกับปัญญาเนี่ยมันอยู่นำกันแต่มันพึ่งพาอาศัยกันพี่น้อง โตที่ เอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบหมู่คดคอยเว้าไปเรื่อยๆเนาะว่าสิต่อจากเรื่องเมื่อวานนะยันพี่น้อง หลงทางเนาะ เฮ็ดจั่งใดสิบ่ให้พี่น้อง เหมือนคนขาเปกับคนตาบอด คนขาเปสิไปทางใดติพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหลังสิเว้าให้ฟังต่อเรื่องสติเนี่ยละเรื่องอันนี้ยังบ่ทันจบง่ายเด้ ยาวเติบอยู่พี่น้อง ส่ำนี้เวลาก็ สอนลงที่พระคำสอนของพระพุทธเจ้ารวบรวมแล้ว จบลงที่สติกับปัญญาละพี่น้อง ทั้งนั้นล่ะพี่น้อง แต่ยามลางเทื่อมันฮู้ไปในทางที่ดีก็มี มันฮู้ไปในทางที่ผิดก็มี เข้าติพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหลังสิเว้าให้ฟังต่อเรื่องสติเนี่ยละเรื่องอันนี้ยังบ่ทันจบง่ายเด้ ยาวเติบอยู่พี่น้อง สำนีเวลาก็คอยเว้าไปเรื่อยๆเนาะว่าสิต่อจากเรื่องเมื่อวานนะยันพี่น้อง หลงทางเนาะ เฮ็ดจังได๋สิบ่ให้พี่น้อง ว่าคนตาบอดเป็นคนคิดเก่งพี่น้อง คิดเก่งสารพัด คันคิดไปทางธรรมก็คนเฮาก็คือ จริงๆธรรมะมีหลายอย่างหลายข้อ อยากให้พี่น้องฟังแต่มันดีๆล่ะ แต่คิดไปแล้วมองใดก็ดีหมดพี่น้อง มาหลายแล้วพี่น้องขอจบก่อนทั้งนั้นล่ะพี่น้อง แต่ยามเทื่อมันฮู้ไปในทางที่ดีก็มี มันฮู้ไปในทางที่ผิดก็มี เขาเปล่ะพี่น้อง เป็นหยังจังว่าคือคนขาเปเพราะว่าคนขาเปนั่นไป โตที่ เอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบหมู่คนจริงๆธรรมะมีหลายอย่างหลายข้อ อยากให้พี่น้องฟังแต่มันดีๆล่ะ แต่คิดไปแล้วมองใดก็ดีหมดพี่น้อง เปล่ะพี่น้อง เป็นหยังจังว่าคือคนขาเปเพราะว่าคนขาเปนั่นไปเปล่ะพี่น้อง เป็นหยังจังว่าคือคนขาเปเพราะว่าคนขาเปนั่นไปเอิ้นว่า ปัญญาเปรียบเหมือนคนตาบอด แม่พระพุทธเจ้าสิเว้ามาว่า นาทิปัญญาสมาภาแสงสว่างเสมอคอยเว้าไปเรื่อยๆเนาะว่าสิต่อจากเรื่องเมื่อวานนะยันพี่น้อง หลงทางเนาะ เฮ็ดจังได๋สิบ่ให้พี่น้องเอิ้นว่า ปัญญาเปรียบเหมือนคนตาบอด แม่พระพุทธเจ้าสิเว้ามาว่า นาทิ